สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้พามาดูเอ่อ ดี ซี เก้าห้า นะครับ เอ็ม จี เอ จี เอ็ม ครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้เก็บสีให้นะครับ คันนี้ปีอะไรเสีย
ปีห้าสี่
คันนี้เสียบอกว่าปีห้าสี่นะครับ ปีห้าสี่
รถเพิ่งมา
รถเพิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาใหม่ๆเลย สดๆร้อนๆอืมยังไม่ได้ล้าง
ว่าจะล้าง
เก็บสีให้ได้นะครับ มีราคาเก็บสีอยู่นะครับ คันนี้ ดูเอาครับ ท่านผู้ชม
ได้ล้างดูให้ล้างหน่อย
เอา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับโอ้
อืม
อ่ะแนะนำลูกค้าสิ
บล็อกสวย
เดี๋ยวก่อนให้ลูกค้าดูก่อนเปิด
เครื่องเดิมครับเครื่องไม่แกะครับ
อ่า
เดิม
เครื่องเดิมๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม
อะ
ปากคอเลดแล้ว
น้องมาอยู่
เรือโคยังไม่ได้ทำสปริงนะครับ อันนี้ ปลาโคเลตเป็นเลตแล้วนะครับ
ปูเลดแล้วครับ
ปูเลตให้แล้ว
ต่อไปเกลียวเป็นคล้ายๆเกลียวเกลียวดัน
ก็ทำเป็นคล้ายเกลียวดันนะ
อ้าวไปไหนแล้ว
แต่ไม่ใช่เกลียวดันของ
พี่มิกอยู่ไหน
เลดจะไม่ใช่เลด
อของเลต
ไปไหนแล้ววะ
เก็บสักหน่อย
อ๋อพี่มิกหายไปไหน พี่มิกอยู่ไหน
ติดเครื่องได้ไหมเสีย
ได้
เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวให้เสียติดเครื่องให้ชมนะครับ <laughs> แบตออน เกือบแล้ว
ฮะ อ๋อเร่งบอก
<laughs> พี่มิกบอกว่าเร่งแบตหมดแล้ว
อืม แบทเบิร์ด
เบิร์ดเบิร์ดพี่มิก ต้องพ่วงละมั้งนี่
พ่วง ไว้ ต้องพ่วงนะครับ
อ่าต้องพ่วงแบตนะครับ เดี๋ยวให้เขาลองให้ดูครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เสียลองให้ดูครับ เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างก่อน นี่ ต้องเปลี่ยนสายครับ สายนั้นไม่ ไฟไม่เข้า น่าจะสายหลวมครับท่านผู้ชม สายกาวร้อนเลย
หลวม
<coughs> หลวมนี่ หลวมครับ
ต้องประแบตเว้งก่อนนี้
หลวมหลวมเดี๋ยวให้แก้แก้ไขก่อนครับ อ่าติดแล้วครับ อย่า อย่า อ่าเดี๋ยวให้เสียแกลองให้ดู เสีย
ครับ
ลองอันนู้นด้วยเลย ได้ไหม
เลย ไอ้จะมามีคิว
อ๋อฟิวขาดครับ แกยังไม่ได้เช็คนะครับคันนี้ แต่ราคาก็ถือว่าโอเคนะครับ ปีห้าสี่นะครับ ฟิวขาดนะครับเนี่ย ตัวยก ปั่นถ่ายอุ้มนะครับ เดี๋ยวลองตรงนี้แหละ เออ ลาครับ ดูช่วงล่างนะครับท่านผู้ชม โอ้ขึ้นแล้ว เอาเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ นี่ อ่า โอ้ อันนี้เอียงซ้ายเอียงขวาได้ครับกดออโต้ ดูเอานะครับดูเอาท่านผู้ชม นี่ อันนั้นยังไม่ต่อฟิวใช่ไหม
ฮะ ต่อ
ฟิวยังไม่ต่อ
ต่อเดี๋ยวแกให้
อ๋อครับ
แกโอ้ย
เดี๋ยวอาเซียแกแก้ให้หมด อ่าเดี๋ยวเสียเช็คให้นะครับท่านผู้ชม มาติดต่อเลยครับ
มา น่าจะสวิตช์
อ่า
สวิตช์เติมสวิตช์
เดี๋ยวแกแกเก็บให้ก็ สามสิบเก้าเนาะ
ครับผม
สามสิบเก้าต่อรองนะครับ มาเลยครับ
สีให้บางส่วน
อ่าเก็บสีให้บางส่วนนะครับ ย้ำว่าบางส่วน
มอเตอร์สวิงก็ขึ้นลงได้มอเตอร์สวิง
อืม
เก็บให้
เช็คมอเตอร์สวิงตัวนี้ ช่วงล่าง เก็บสีให้บางส่วน
ครับ
สามสิบเก้าต่อรองนะครับปีห้าสี่ครับ ดี ซี เก้าห้านะครับ จี เอ็ม ตัวนี้ ที่ร้านน้องมิกนะครับใครสนใจก็ มาเลือกชมกันได้นะครับมีเจ็ดสิบอยู่สองคันยังอยู่นะครับ บิวใกล้เสร็จแล้ว คันนี้ก็เปิดอยู่ที่สามสิบเก้าต่อรองนะครับท่านผู้ชม สามสิบเก้าต่อรองนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม